สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องปีหนึ่งนะคะ สาขาชีวอนามัยและความปลอดภัย เย่เย่เย่ตบมือหน่อยค่ะ
สำหรับสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนั้น จะเรียนเกี่ยวกับการเก็บและวิเคราะห์ตัวอย่างด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
เช่น การตรวจวัดฝุ่น แสง เสียง และความร้อนครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการตรวจวัดฝุ่นนะคะ เราทำการตรวจวัดฝุ่นนะคะสองประเภทด้วยกันค่ะ คือฝุ่นรวมหรือ total dust นะคะ แล้วก็ฝุ่นขนาดเล็กค่ะ หรือ respirable dust นะคะ ซึ่งการตรวจวัดฝุ่นขนาดเล็กนะคะ จะแตกต่างจาก total dust ค่ะ โดยจะมีพลาสติกไซโคลนนะคะ หรือว่าอลูมิเนียมไซโคลนนะคะร่วมด้วยค่ะ เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการคัดแยกฝุ่นค่ะ ค่ะเชิญน้องๆดูอุปกรณ์ได้เลยนะคะ
การตรวจวัดเสียงในสถานประกอบการเพื่อประเมินว่าเสียงที่คนงานสัมผัสในสถานที่ทำงาน เกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ซึ่งมาตรฐานเสียงที่กฎหมายกำหนดตลอดระยะเวลาการทำงาน แปด ชั่วโมง จะต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล A เครื่องตรวจวัดเสียงที่เราใช้ในการตรวจวัดเสียงคือ Sound Level Meter ใช้ตรวจวัดเสียงทั่วไป Noise Dosimeter วัดปริมาณเสียงสะสม เสียงกระทบกระแทก เสียงที่มีความถี่สูงเป็นต้น ถ้าพบว่ามีเสียงดังเกินมาตรฐาน ต้องมีมาตรการในการควบคุมและจัดทำโครงการการอนุรักษ์การได้ยินนะคะ
ครับสำหรับนี้ก็จะเป็นเครื่องตรวจวัดดัชนีความร้อนนะครับ หรือ ดับเบิลยู บี จี ที ที่ประกอบด้วยกระป๋องแห้ง กระป๋องเปียก และโพรบเทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งเราจะทำการตรวจวัด สอง ชั่วโมงนะครับ และก็ประเมินภาระงานเพื่อไปเทียบกับมาตรฐานของกฎหมายครับ
ค่ะสำหรับการตรวจวัดแสงนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ในการตรวจวัดที่มีชื่อว่า lux meter ซึ่งก่อนจะทำการตรวจวัดเราจะทำการ set zero เครื่องก่อนทุกครั้งค่ะ รูปแบบการตรวจวัดนะคะ เราจะดูที่ลักษณะหลอดไฟในห้องและลักษณะการทำงานของพนักงานนั่นเองค่ะ
สำหรับวิชาอาชีวเวชศาสตร์ เนื้อหาการเรียนจะเกี่ยวข้องกับการตรวจสมรรถภาพของปอด การตรวจสมรรถภาพการได้ยิน
การตรวจวัดสมรรถภาพปอด การตรวจวัดสมรรถภาพทางปอด เป็นการตรวจวัดปริมาตรของอากาศที่หายใจเข้า และออกจากปอด โดยใช้เครื่องมือสไปโรมิเตอร์ค่ะ
การตรวจสมรรถภาพการได้ยินทางอาชีวเวชศาสตร์ ถือเป็นการตรวจคัดกรองเพื่อเฝ้าระวังภาวะการสูญเสียการได้ยินจากเสียงดัง ในพนักงานที่จะต้องสัมผัสกับเสียงดังเป็นเวลานาน ซึ่งการตรวจสมรรถภาพทางการได้ยินนั้น จะต้องทำในทุกสถานที่ประกอบการที่มีระดับเสียงดังในสิ่งแวดล้อมเกิน แปดสิบ เดซิเบล เอ
ในวิชาการป้องกันและควบคุมอัคคีภัย น้องๆ จะได้ตรวจถังดับเพลิงในทุกตึกของคณะวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังต้องจัดทำคลิปวิดีโอซ้อมแผนระงับอัคคีภัยเสมือนจริงด้วยครับ สุดท้ายน้องๆ จะได้เข้าร่วมการฝึกอบรมเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย กับบริษัทนิปปอน น้องๆ จะได้ซ้อมการดับไฟจริง ทั้งสนุกและตื่นเต้นมากๆ ครับ
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like.
ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย
ประกอบด้วยอาจารย์ทั้งหมด แปด ท่านครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิพาพรคำหลองค่ะ
ผมอาจารย์พงศักดิ์รัตนชัยกุลโสพลครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกติกา สมณีอินทร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อดรพรทิพย์ทาบทองค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์การณัญญาบุญทีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุนทรีสารังคำค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชัญญการโภคพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์อดุลเดช ไสลบาทครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวบนเส้นทางของการเป็น safety ในอนาคต นอกจากนี้สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของเรา ยังได้พานักศึกษาไปดูงานในสถานประกอบการจริง เพื่อให้เราสามารถมองเห็นปัญหาของสถานประกอบการ และนำมาใช้ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาได้ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากน้องๆกำลังมองหาคณะที่ใช่ จบมามีงานทำกับคนจำนวนมาก พี่อยากขอฝากสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แล้วพบกันนะคะน้องๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ